สวัสดีครับ ป๋าโก้ ลำเพลิน Official ครับ ป๋าโก้คนโก้สุริโยบ้านทา นับหมื่นโก้ไปหน้าเงินสิใช้ก็บ่มีพี่น้องครับ บ่ได้ถ่ายอัปเดตช่วงแลงๆหลังเวทีให้ เอฟ ซีป๋าโก้
ครับปลากระป๋องจากโรงงานครับวันนี้เอาไปเลยครับมามอบให้กับกองอำนวยการอีกแพ็คหนึ่งเป็นสองแพ็คเลยครับไว้แจกไว้ทำบุญร่วมกันนะครับนะ
เบิ่งนานล่ะพี่น้องครับมื้อนี้เลยมาถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้ อครับผม
ครับผมขอให้เฮงๆรวยๆครับผมครับครับผม
มื้อนี้สถานที่คับแคบก็เลยอยากนำเสนอว่า ลูกๆเต้าๆ
ในนามหมอลำลำเรือศักดิ์เดชครับวันนี้มานำเสนอให้กับพี่น้องประชาสัมพันธ์ให้กับทีมงาน
ศิลปิน อ่า แดนเซอร์ครับอยู่กันจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะอยู่กันแนวใด
กับโรงงานโดยตรงครับ
จั่งสิพอกันอยู่ครับพี่น้องครับ
เป็นปลากระป๋อง แพ็คละหนึ่งร้อยสิบกระป๋องหมดเลยแม่สิบกระป๋องนี้ยก
เขามาคือมาเจอเต็นท์ลูกสาวปั๊บโลดแท้เนาะบัดนี้เนาะ
ยกไปเลยนะครับ หมดแล้วหมดที่บ้านอุ่มจางเนี่ยก็หมดแล้วหมดเลยนะนะ
อ้ายพู้นน่ะโอ้ ย อีหลาซาลาเปา <laughs> ต้าซาลาเปาเอ้า
ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ
เต็นท์เพิ่นอยู่นี่ครับพี่น้องครับ
นักข่าวนะครับนักข่าวช่างภาพนักข่าว
โตเพิ่นบ่ทันได้มาหรอวะ
มาวันนี้เยอะแยะเลยนะครับ
ครับ โตยังบ่ทันได้มาครับเบิ่งเต็นท์ไปก่อนเด้อหวัดดีจ้าลูก
สนุกสนานนะครับ รับรองคืนนี้สนุกสนานกันแน่นะครับแสงสีเสียงความปลอดภัยก็มีด้วยนะครับ
ครับผม อ๋อ ลูกแดนเซอร์ นี่ ย่างเข้ามา หลังเวทีล่ะพี่น้อง โอ้ย แม่ หลังเวทีได้อยู่แต่เต็นท์ใหญ่ครับรถ เครื่องปั่นพี่น้องครับรถพระครับของ ป๋าอำนาจครับของคุณแม่ อยู่อยู่บ่เนาะคุณแม่ คุณแม่สุภาพโอ้นั่นเด้เนาะ นี่ครับอัปเดตให้เบิ่งครับนี่ครับ โอ้ลูกเอาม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 า มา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  นี่พี่น้อง หลังเวทีครับ เห็นสองเต็นท์น่าจะเป็นเต็นท์หมอลำของใครเอ่ย อันนี้ก็เต็นท์หมอลำครับเต็นท์ร่วมครับ นี่อยู่ดังๆนี่นี่คือ ของเสียนนท์ครับนี่ครับของเสียนนท์ของบอสครับ อยู่นี่ครับ แล้วของอีลาครับอุ้งอิงอุ้งอิงครับนี่ครับ โอ้เต็นท์เพิ่นครับ มามาเบิ่งเต็นท์เพิ่นเด้ครับโตเพิ่นบ่ทันได้มานี่ครับพี่น้องครับ นะครับนั่น เต็นท์อีหลาครับโอ้เฮ็ดดีเนาะพี่น้องเนาะเป็นแต่อยู่เป็นแต่อยู่ ครับ อืมครับ อันนี้ของพ่อ เสียนนท์เสียบอสโจสำนักงานเพิ่นครับ อันนี้ของ บอสใหญ่ผมครับ บอสโจยมนินทร์ นามวงศา ผู้อำนวยการสร้าง ชื่อเรื่องเพิ่นบ่ทันได้เปิดเผยอยู่พี่น้อง ชื่อเรื่องยังไม่เปิดเผยอยู่เด้อหนังเพิ่นครับ ศูนย์รวมความเย็นอยู่นี่ครับ
อืม
เย็นทุกอย่างครับ
บอกเขาหมอเนี่ย
เย็นทุกอย่างครับ
อืม บอก เอฟ ซี เจ้าหมอนะ
โอ้ เอฟ ซี ผมมาเด้อครับ คุณป้าป้าเหมาแน่ว่าซั่นโอ้คุณแม่ได้หยังกินครับ อืมกับข้าวคุณแม่
ไม่ได้บอก
ปลาแดกบองพร้อมครับ
เรียบได้
โอ้นี่ของของผู้เฒ่าครับเป็น ครับกินข้าวกับบักโม่ครับ
<laughs> ก็บอกโม่แตง
กับบักโม่แตงเด้อครับคุณแม่เอาให้แม่คุณแม่เพิ่นกินข้าวครับ ผู้เฒ่ากินได้กินข้าวกับบักโม่เอา
เจ้ากินข้าวยัง
ยังอยู่ครับแม่
โอเคโอ้ถ่ายคลิปก่อนได้จะคลิปแล้ว
ครับ ถ่ายคลิป คลิปมื้อนี้ทอก็ได้คลิปเดียวครับ แต่ถ่ายแต่เมื่อคืนมันลงบ่ได้เอามาลงเนี่ยผมลงบ่บ่ได้ผมมาลงแต่ยามมื้อเช้าตั่วครับ แม่นลงได้ก็สี่ทุ่มห้าทุ่มก็บ่มีคนเบิ่งสรุปแล้วผมก็เลยถ่ายเอามาลงยามมื้อเช้าเอาซะ
อืม
ให้เขาเบิ่งแหน่ได้คลิปละร้อยสองร้อยวิวก็เอาสะสมไปให้เขาเบิ่งครับ สู่ช่องใหญ่เพิ่นบ่ได้
บอกคนแน่ บอกคนแน่อืมของเพิ่นก็คือกัน
<laughs> คือกันนั่นล่ะช่องคุณแม่สุภาพช่องครัวลำเพลินเนาะ
จ้ะ
ครับผม
ฝากช่องคุณแม่สุภาพในเด้อเอฟ
โอ้ครับผมมีแต่ผมสิฝากเล่าหั่นแหล้วพี่น้อง
ซี ของ ฝากช่องคุณแม่น้ำแน่
แม่ ครับ
มาเบิ่งคุณแม่ให้แน่เด้อ เอฟ ซีของป๋าโก้อ่ะ
เออ ครับเบิ่งคุณแม่สุภาพนะครับ
อืม
เพิ่นมีแอดมินครับแอดแอดมินสาวสวย
แอดมินแอดมินสวยสวยไปหมด
<laughs> สวยไปหมดโอ้ครับ ลูกๆก็ได้นี่แหละความเย็นอยู่นี่แหละครับพี่น้องครับหลังเวทีบ่ต้องย่างไกลครบวงจรมีฮอดขนมเด้อพี่น้องเด้อครับ ผู้ใดสิเหมา บริการแจกเอาพี่น้องพาพี่น้องย่างต่อครับอืมโอ้โอ้พนักงานไฟฟ้ามาแต่ไสเนาะนี่เนาะอืม
ในเมือง
โอ้แน่นอนนะครับพนักงานไฟฟ้าเนี่ยบางทีเราแบกสายไฟครับโอ้สุดยอดอีหลีครับ ผมสิไปจั่งใดล่ะพี่น้องครับบัดนี้ขออนุญาตผ่านนี่เด้อครับ ผมสิไปข้างหลังพาพี่น้อง เอฟ ซี ไปเบิ่งเต้นศิลปิน อยู่จั่งใดไปจั่งใดมาจั่งใดเอ้าพระเอกเฮาจั่งใดจั่งมาพ้อกันอีกแล้วบัดนี้หลบเราก่อนครับช่องใหญ่ครับอืมอืมไปจั่งใดล่ะลูกทางออกทางเขาอยู่ไสลูกนี่คือตันตันจุดปุดแหล้วพี่น้องครับ นี่คือประตูประตูวัดเลยนะพี่น้อง นี่คือประตูวัดแหละครับ ผม ก็คือเต้นได้ส่ำนี้ครับ เต็นท์ได้ส่ำนี้บัดนี้รถ รถรางผมได้อยู่มาอยู่นอกวัดพี่น้องครับ พี่นอกวัดหลังหลังหลังวัดเป็นถนนครับ เป็นถนนเด้ครับ ถนนหลังวัดเด้พี่น้องครับ เนี่ยถนนหลังวัดครับ รถคอสตูมรถรางอยู่นี่เบิดครับพี่น้อง และเต้นเต้นลูกศิลปินอยู่ไสพี่น้อง มาเบิ่งมาเบิ่งครับ ข้างในเนี่ยมีอยู่ประมาณบ่เกินห้าหกเต็นท์ครับ นี่คือถนนหลังวัดพี่น้องครับ นี่เต็นท์ เรียงกันใส่ลายอยู่พี่พี่น้องครับ มีเต็นท์ผู้ใดแหน่บัดนี้เอานี่ครับ ไดมอนด์ครับ ศิลปินหมอลำครับ มีเต็นท์ผู้ใดเนี่ย ป๊อปอ่าน้องป๊อป สุชาดาครับผม เต็นท์ผู้ใดนี่ครับ อย่าเป็นเต็นท์อีหลาลูกสาวอยู่นี่อ้อมแอมครับ ครับผม เต็นท์ไผได้นี่ ช้างจักรพันธ์ พี่น้อง นี่ครับ เต็นท์ศิลปินสิออกมาหลังวัดครับ ออกมาหลังวัดทั้งนี้ครับ พี่น้องครับ เอาละรถบัสผมก็จอดอยู่นี่แหละครับ มีหมู่แล้วบัดนี้ครับ มีหมู่แล้วครับ ครับ ทั้งหลังผมก็เป็นเต็นท์หมอลำออกไปอีกแล้วครับ ผม นี่ครับ โอ้มอง เงียบสงบ <laughs> เอาครับพี่น้องครับ อัปเดตสถานการณ์ เอฟ ซี ป๋าโก้ครับ ให้รับทราบเฮาอยู่จังไดเนาะพี่น้องเนาะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกการติดตามเด้อครับ สวัสดีครับ